ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันพฤหัสบดี วันที่หก เดือนที่สี่ ในหัวข้อเรื่อง ซ่อมโลกของคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ฮีบรูบทที่สิบเอ็ด ข้อที่สาม โดยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่า พระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ พี่น้องคะ คำภาษากรีก เอโอน คือคำที่แปลว่า จักรวาล ในข้อพระคัมภีร์ข้างบน สิ่งนี้หมายถึงวิถีชีวิต นั่นคือ ยุคสมัย หรือโครงสร้าง และการจัดการของสิ่งต่างๆ อย่างที่เป็นอยู่ในโลก มันพยายามเปลี่ยนทิศทางของโลกนี้ไปในทิศทางของมันเรื่อยๆ มันชอบกำหนดระบบของมันเองบนโลก และบังคับให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในระบบของมัน แต่มันอยู่ใต้บังคับบัญชาของเรา ดังนั้นเราจึงไม่สามารถอนุญาตให้มันทำตามใจของมันได้ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเมืองหรือประเทศชาติได้ผู้นำคนใหม่ ซาตานมักจะพยายามทำให้ผู้นำเหล่านั้นทำตามวาระของมัน ผู้นำเหล่านั้นอาจไม่เคยรู้เลยว่า เมื่อใดที่พวกเขาได้รับอิทธิพล และถูกกระตุ้นให้โกหก และหลอกลวงประชาชน และประเทศชาติของพวกเขา แม้ว่าเมื่อผู้คนจะรู้ว่า พวกเขากำลังถูกหลอกลวง พวกเขาก็ไม่สามารถแก้ไขความเสียหายได้ พวกเขาไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระได้ พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะสรรพสิ่งที่ทรงสร้างแล้ว คอยด้วยความปรารถนาอย่างยิ่ง ให้บุตรทั้งหลายของพระเจ้าปรากฏ สรรพสิ่งเหล่านั้นจะได้รอดจากอำนาจแห่งความเสื่อมสลาย และจะเข้าในเสรีภาพ และศักดิ์ศรีแห่งลูกๆของพระเจ้า เรารู้อยู่ว่าสรรพสิ่งที่ทรงสร้างทั้งหมดนั้นกำลังคร่ำครวญด้วยกัน และเจ็บปวดแบบหญิงคลอดลูกมาจนทุกวันนี้ โรมบทที่แปดข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบส พี่น้องคะ เราเป็นผู้ที่จะปลดปล่อยโลกนี้ สิ่งสร้างทั้งหมด จากพันธนาการแห่งความเสื่อมทราม ไปสู่เสรีภาพอันเปี่ยมไปด้วยพระสิริแห่งบรรดาบุตรของพระเจ้า อย่างไร ด้วยพระคำของพระเจ้า เรมาของพระเจ้า ที่ริมฝีปากของเรา ด้วยพระคำของพระเจ้า คุณสามารถซ่อมแซม สร้างและสร้างวิถีชีวิต และโลกของคุณได้ใหม่ นั่นคือสิ่งที่ชายและหญิงแห่งความเชื่อทำในสมัยพระคัมภีร์ ผ่านทางความเชื่อ พวกเขาวางกรอบ หรือซ่อมแซมโลกของพวกเขา ด้วยพระคำของพระเจ้า นี่คือสิ่งที่พระเจ้าคาดหวังจากเราในวันนี้ เราต้องวางกรอบยุคของเรา ด้วยพระคำของพระเจ้า ผ่านทางความเชื่อ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อ ร่วมกันนะคะ พระบิดาในสวรรค์ที่รัก ขอบพระคุณที่ประทานอำนาจเหนือทุกสิ่งให้แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้รับความสามารถอันทรงพลัง ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ซ่อมแซม วางกรอบ ทำให้สมบูรณ์แบบ ซ่อม และฟื้นฟูทุกสิ่งในโลกของข้าพระองค์ ซึ่งสอดคล้องกับน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ วิถีชีวิตของข้าพระองค์ คงความสอดคล้องกับแผนการและจุดประสงค์ของพระองค์ และข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอย่างมีชัยเหนือศัตรู และความทุกข์ยากของชีวิต ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า สรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างทั้งหมด กำลังคร่ำครวญและเจ็บปวด และกำลังเสื่อมสลาย และเราผู้ที่เป็นชายและหญิงแห่งความเชื่อของพระเจ้า จะเป็นผู้ที่ปลดปล่อยโลกนี้ค่ะ ดังนั้นจงใช้ริมฝีปากของคุณ ด้วยพระคำของพระเจ้า ปลดปล่อยและซ่อมแซม และสร้างวิถีชีวิตและโลกของคุณใหม่ และนี่คือสิ่งที่พระเจ้าคาดหวังจากเราในวันนี้ค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์